รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกท่านนะครับผม ผมขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ ทาง ที่เมื่อสักครู่นะครับ ก็ได้กล่าวในรายละเอียดคร่าวๆไปแล้วว่า
จากทางโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองนะครับ ได้มาร่วม
จังหวัดลพบุรีนะครับท่านติดภารกิจนะครับได้มอบหมายให้ผมนะครับมาปฏิบัติหน้าที่แทนวันนี้นะครับก็รู้สึกยินดีและโครงการพัฒนาบ้านเราจะเจริญแล้วเฮ้ยเราจะต้องมีสิ่งอะไรกันผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าโอ้เดี๋ยวจะมีรูปนี้แต่ถ้ายังไม่มีการศึกษาสำรวจออกแบบนี่นะท่านบอก ได้มีจังหวัดเคลื่อนที่นะนะครับก็ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเบิกนะครับก็ได้มีการนำเสนอปัญหาความต้อง ก็ในจังหวัดเราหนึ่งเดียวเลยไม่ต้องแข่งกับใครไม่ต้องไปประกวดกับใครนะครับนะเพราะฉะนั้นออกแบบแล้วเนี่ยพอมีแบบอะไรต่างๆแล้วมันก็จะเป็นก้าวต่อไปในเรื่องของการที่จะนำไปสู่การที่จะ
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ พร้อมด้วยกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการนะครับ
เป็นเกียรติมาเป็นประธานให้นะคะ ในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่สองค่าใช้จ่ายในการจ้างนะคะเป็นครั้งที่สองของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะ ที่มีบทบาทต่อการพัฒนาพื้นและเพิ่มขีดความสามารถการพัฒนาในอนาคตอย่างยั่งยืน ดิฉันจึงใคร่ขอเรียนเชิญ
อย่างยิ่งก็ต้องมีการศึกษารายละเอียดนะครับแล้วก็มีการที่จะออกแบบแล้วก็ โครงการต่างๆนั้นต้องให้สอดคล้องกับเรื่องของกายภาพและลักษณะในพื้นที่นะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของวัฒนธรรมในพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดลพบุรีกลุ่มจังหวัดเราด้วย กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับขอบคุณทางบริษัทที่ปรึกษานะครับขอบคุณทางท่านนายกองค์การบริหารส่วน
มานำเสนอวันนี้นี่เป็นสองโครงการนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการมันตั้งอยู่รวมกันมันเลยดูเหมือนเป็นโครงการเดียวก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับทางท่านนายกมีความประสงค์ที่จะให้เป็นลู่สำหรับกีฬาที่แท้จริง ดังนั้นมันจะปู
เอ่อ ระยะเวลาของการวิ่งอะค่ะอยู่ที่ประมาณรวมทั้งบึงอะค่ะอยู่ที่ประมาณสองกิโลค่ะ ก็จะมีจุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ อ่าในมุมนี้ก็จะเป็นเอ่อส่วนของสะพานนะคะ ที่เราได้กล่าวถึงก็จะเป็นเอ่อตัวไฮไลท์ ค่ะนี้ก็จะเป็นลักษณะ